ที่มีใจรักนาฏศิลป์ ไปเจอดนตรีไม่ขับเพลงช้ามันติดกับเพลงชอบติดใจแต่ไม่เคยได้รางวัล มากมายไม่เคยจะรู้ว่าใครจริงใจ เธอทำให้ฉันน้ำแตก ลงที่ตาเธอทำให้ฉันอ่อนล้าแล้วก็ลานี้หายเธอเองคนหลายใจทำไมถึงทำแบบนี้ เธอก็มาหลอกหลอกให้รักหลายใจหลอกให้รักมากมายแต่สุดท้ายก็ปล่อยมือ
นะคะรวมถึงท่านผู้มีเกียรติแขกท่านที่มาร่วมงานและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านในวันนี้นะคะการแถลงข่าวนางสาวไทยชนะภูมิใจของจังหวัดชลบุรีค่ะและที่สำคัญนะคะเธอได้ทำผลงานเข้ารอบ สิบเอ็ด คนและผู้สนับสนุนนะคะอย่างเป็นทางการที่มาร่วมงานในวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะท่านเป็นประธานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี
ท่านธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีให้มา ร่วมในในงานแถลงข่าววันนี้ ซึ่งท่านเองก็ให้นโยบายบอกว่าท่านยินดีสนับสนุนกิจกรรมนะคะของภาคเอกชน ทุกๆทุกๆหน่วยงานนะคะที่จะนำพาชลบุรีอยากให้ทุกๆท่านได้สืบเสาะนะคะว่าชลบุรีเรามีดีอะไร ก็ถ้าจะกล่าวตรงนี้ก็คงไม่ใช่การทุกท่าน ให้ประสบผลกับที่หัวหน้าส่วนราชการได้สนับสนุนให้ประสบ
อาจารย์ดรกาญสินี มิลินจรูญพงศ์ ผู้ถือลิขสิทธิ์นางสาวไทยชลบุรีในปี นี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองชลบุรีนะคะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้สาวงามเป็นตัวแทนนำสิ่งดีๆของเมืองชลบุรีให้ชาวโลกได้เห็นนะคะ ร้านอาหารนะคะ แล้วก็ชุมชนต่างๆ ในส่วนภาครัฐและเอกชน ชุมชนต่างๆ เราจะเป็นซอฟต์ซึ่งสวยสวยงดงาม และยังมีเกาะสีชังนะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นไฮไลท์ของเมืองชลบุรีและศรีราชาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ที่ดิฉันเข้าไปไปชม
รองศาสตราจารย์ดรกาญสินี มิลินจรูญพงศ์นะคะซึ่งเป็นความตั้งใจทั้งหมดที่เคย
ประกาศกล้องว่านางสาวไทยของเราเนี่ย สามารถเป็นตัวแทนที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องวัฒนธรรม แล้วก็ วิถีชีวิตของผู้คนแต่ละพื้นถิ่นในแต่ละจังหวัดรู้สึกว่าภูมิใจค่ะที่ เอกชนทำ ฝ่ายภาคของรัฐหนุน วันนี้มันหมด วิสัยนะเราไปนึกถึงทางภาคใต้อย่างเดียว ที่นี่ก็มีผ้าบาติกด้วยเป็นลายดอกอะไรนะคะ ดอกประดู่โลกเทรนด์ของโลกในปัจจุบันเนี่ยเน้นเรื่องนี้มากคิดว่าเราน่าจะมีเรื่องราว
ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ประยุกต์ใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติได้อย่างสวยงามค่ะ นโยบายยกระดับวัฒนธรรมแต่ละจังหวัด ซึ่งให้แต่ละจังหวัดนั้น คิดค้นลายผ้าประจำจังหวัด เพื่อใช้ ด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้คือแฟชั่นโชว์สุดพิเศษ ที่เราอยากให้ทุกท่านได้พบกับความงาม และการจัดการประกวดนางสาวไทยชลบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักษ์ ซึ่งเธอเป็นรุ่นพี่และเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชลบุรี มงกุฎเกียรติยศนี้ให้กับสาวงาม ผู้เข้าประกวดนางสาวไทย และจะเป็นตัวแทนของจังหวัดชลบุรี ในการประกวดนางสาวไทยต่อไปค่ะ เวทีนางสาวไทยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเป็นคนชอบความสวยนะคะเพราะความสวยเนี่ย ของความงามนะคะตรงนี้แล้วก็เป็นคนชอบผ้าไทยนะคะอยากให้เอาผ้าไทยมาเป็นอนุรักษ์ของเวทีนางสาวไทยเพื่อให้เซอร์ไพรส์ นะคะตรงนี้
ค่ะได้เลยค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคำถามแรกค่ะท่านต่อไปต้องขอ
การท่องเที่ยวของภาคชลบุรี ภาคตะวันออกรวมทั้งจังหวัดชลบุรี แล้วเจาะลึกมาที่ศรีราชาเกาะสีชังนะคะค่ะ อย่างเช่นเอ่อซอฟต์ส่วนของโอบุโนะ
ค่ะ
แล้วก็มี Holiday Inn ค่ะ มีโนโวเทลสนับสนุนเรือ
กับท่านสสกฤษก็ เดี๋ยวจะต้องแวะซื้อแน่นอนดิฉันเพิ่งทราบว่า ซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารอีกอย่างหนึ่งของชลบุรีก็คือของเกาะสีชังใช่ไหมคะก็คือปลาหมึกแดดเดียวซึ่งทอดเลยอร่อยเลยหิวเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรง่ายๆแต่โดนใจเพราะว่า
ค่ะ
บ้านเรา
ของการจัดงานวันนี้นะครับ ทางทีมผู้บริหารนะครับ Miss Lina Abdullah นะครับเป็น Director of Operation นะครับของ Oakwood Thailand นะครับ ก็มีความยินดีนะครับที่ Residence ศรีราชานะครับ เรามีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ด้วยเรื่องของ venue หรือสถานที่การจัด
ปัตยกรรมคล้ายๆของอาจารย์เฉลิมชัย แต่ว่าเราใส่เส้นสี
มีอยู่หลายแห่งนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยคือหอพระพุทธสีหิงค์นะคะ ซึ่งอยู่ในตัวจังหวัดนะคะ ใกล้ๆกับศาลากลางจังหวัดนะคะ นั่นนะคะ วัดใหญ่อินทารามนี่เราก็อยู่ในเมืองนะคะ แล้วก็ออกมานางอำเภอพนัสนิ
ทกจก็เคยมาจัดกีฬานะคะเป็นฮอลล์ขนาดใหญ่เลยสามารถจัดกีฬาได้นะคะเพราะฉะนั้น ให้การต้อนรับนะคะนอกจากนั้นก็สนับสนุนเรื่องของพื้นที่ในการรับสมัคร นะคะของสาวงามทั้งหลายก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่าสาวงามชลบุรีนะคะ
ว่าเมืองพัทยาเนี่ย ก็เป็นเมืองที่ทุกคนและทั่วโลกทราบดีว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับนานาชาติ สำนักงานเมืองพัทยามาด้วย ถือว่าเป็นเมืองสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวมาก แล้วก็ท่านนะครับ ฝ่ายส่งเสริมนะครับด้านท่องเที่ยวและกีฬาของเมืองนะครับเป็นผู้แทนของท่านนายกนะครับท่านนายกก็มีนโยบาย
จากวันนี้เป็นต้นไปนะคะเราจะรับสมัครนะคะสำหรับสาวงาม